สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้านะอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตให้อีกแล้วนะคะ เป็น อี พี ที่สิบนะคะ อี พี ที่สิบ ช่วงนี้ก็จะอยู่ในเทศกาลชุดเซตนะคะ วันนี้หนึ่งเซตจะมีอยู่สี่กระถางนะคะ หนึ่งในสี่กระถางก็จะมีไซส์ตั้งแม่ให้หนึ่งกระถางนะคะ เซตละ เจ็ดร้อยห้าสิบ รวมส่งทั้งแบบโอนและแบบปลายทางนะคะ จัดส่งแบบไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ มาดูเซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่งจะเป็นมนกิตติยานะคะ มนกิตติยามาแยกหน่อนะคะ อยู่ในกระถาง ปูไม่แน่ใจว่า ห้าจุดห้า หรือเปล่านะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ สวยมากนะคะ เวลาเขากัดสีโตเต็มที่เนาะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเป็นนาราทัศน์นะคะ มาแยกหน่อเหมือนกันนะคะ นาราทัศน์เนาะ ไซส์ประมาณนี้นะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามอสงไขยนะคะ ป้ายสวยๆเลยนะคะ มาแยกหน่อเหมือนกันนะคะ อสงไขยนะคะ กระถางที่สี่จะเป็นเทพนาคานะคะ เทพนาคา ไม้เป็นบอนกาบนะคะ บอนกาบอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บนะคะ กระถางที่สี่ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง ถ้าโทรมาก็บอกว่าเซตที่หนึ่ง อี พี ที่สิบนะคะ มาดูเซตที่สองนะคะ เซตที่สองกระถางที่หนึ่งจะเป็นเดือนกันยายนนะคะ นี่นะคะ เอาไปอัพขึ้นกระถางแปดกระถางสิบได้แล้วนะคะ อันนี้อยู่ในกระถางหกเนาะ เดือนกันยายนนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นหลงลับแลนะคะ ไม้แรอีกหนึ่งตัวนะคะ ของปีที่แล้วเนาะ ก่อนหน้านั้นก็ราคาหลักหมื่นนะคะ ไซส์ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ ป้ายฮับหาไปนะคะ เป็นไม้ไม้ป้ายชมพูนะคะ นี่นะคะ หลงลับแลกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นเทพหลงฤดูนะคะ เทพหลงฤดูบอนบอนกาบอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บนะคะ อันนี้ก็เอาไปขึ้นกระถางหกได้แล้วนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็น สาวนครชัยศรีนะคะ มาแยกหน่อเนาะ สาวนครชัยศรีนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ กระถางที่สี่นะคะ เซตที่สองนะคะ เซตที่สอง ต่อไปเป็นเซตที่สามนะคะ เซตที่สาม กระถางที่หนึ่งจะเป็นชมพูทวีปนะคะ ไม้แยกหน่ออยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า เนาะ เอาไปขึ้นกระถางแปดกระถางสิบได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ไซส์เขา นี่นะคะ ชมพูทวีป กระถางที่สองจะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ เจ้าปอแก้ว นี่ก็ล้นกระถางสี่แล้วนะคะ เอาไปขึ้นกระถาง กระถางหกกระถางแปดได้แล้วเหมือนกันนะคะ ต้นใหญ่มาก ด่างสวยๆเลยนะคะ เจ้าปอแก้ว กระถางที่สามจะเป็นหนุ่มเมืองกรุงนะคะ นี่นะคะ ใบใหม่ด่างเหลืองมาเลยนะคะ หนุ่มเมืองกรุงนะคะ กระถางที่สามหนุ่มเมืองกรุง กระถางที่สี่จะเป็นลูกไม้นะคะ แม่เป็นลูกไม้ด่างพ่อเป็นศิลาเพชรนะคะ นี่นะคะ มี สองต้นในกระถางนะคะ กระถางที่สี่ เซตที่สามนะคะ เซตที่สามนะคะ ต่อไปเป็นเซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่กระถางที่หนึ่งเป็นชมพูทวีปนะคะ ไม้แยกหน่อนะคะ เอาไปขึ้นกระถางแปดได้แล้วนะคะ นี่นะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า เนาะ กระถางที่สองจะเป็นทวาทศมาศนะคะ ทวาทศมาศ อดีตไม้แรเหมือนกันนะคะ เป็นไม้กัดสีนะคะ โตขึ้นมาจะกัดเป็นสีชมพูนะคะ กระถางที่สองทวาทศมาศ กระถางที่สามเป็นณเมืองจันทร์นะคะ ณเมืองจันทร์ โตมาก็จะกัดสีเป็นสีชมพูนะคะ ณเมืองจันทร์ นี่นะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่เป็นสาวนครชัยศรีนะคะ ไม้แยกหน่อนะคะ อันนี้ใบใหม่เนาะ นี่นะคะ กระถางที่สี่ เซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่ ต่อไปเป็นเซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้ากระถางที่หนึ่งเป็น เบญจรงค์น้ำทองนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เอาไปอัพกระถางได้แล้วเนาะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเป็นเจ้าเวียงพิงนะคะ เจ้าเวียงพิง ไม้ด่างอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่น่าเก็บเนาะ เจ้าเวียงพิง กระถางที่สามเป็นราชาวดีนะคะ ราชาวดี ด่างมาแล้วนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สี่เป็นศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทอง ผ่าจากแม่เหลืองทองนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สี่ศิลาหุ้มทองนะคะ เซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้า ต่อไปเป็นเซตที่หกนะคะ เซตที่หก กระถางที่หนึ่งจะเป็นเดือนมิถุนายนนะคะ ไซส์ใหญ่มาก เอาไปขึ้นกระถางแปดได้แล้วเนาะ นี่นะคะ ใครเกิดเดือนมิถุนายนนะคะ ต้นใหญ่มาก กระถางที่สองเป็นณชนแดนนะคะนี่ใบใหม่นะคะ นี่นะคะ ด่างฮาร์ปมาเลยนะคะณชนแดนนะคะ แค่ณชนแดนก็คุ้มแล้วนะคะเป็นไม้คู่ฝักกับมณีล้อมเพชรเนาะ นี่นะคะกระถางที่สองณชนแดน กระถางที่สามจะเป็น ราชาวดีนะคะราชาวดี นี่ก็เอาไปอัพเป็นกระถางหกได้แล้วนะคะกระถางที่สามราชาวดีนะคะ กระถางที่สี่จะเป็นลูกไม้นะคะแม่เป็นเศรษฐีเงินล้านพ่อเป็นโชคมงคลนะคะมีสองต้นในกระถางนะคะอีกหนึ่งต้นเป็นบอนกาบเนาะ นี่นะคะกระถางที่สี่ เซตที่หกนะคะเซตที่หก เซตต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ดกระถางที่หนึ่งจะเป็นอสงไขยนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะไม้แยกหน่อเนาะอยู่ในกระถางหกนะคะ อสงไขยนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นงามวงวานนะคะงามวงวาน ไซส์ประมาณนี้นะคะงามวงวาน กระถางที่สามจะเป็นเจ้าสัวนะคะเจ้าสัวจะมีสามต้นในกระถางนะคะ เจ้าสัวนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นเทราปตีนะคะเทราปตีไม้แยกหน่อนะคะ นี่นะคะกระถางที่สี่ เซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ด เซตต่อไปเป็นเซตที่แปดนะคะเซตที่แปดกระถางที่หนึ่งจะเป็นเรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์ต้นโตๆนี่นะคะ ไม้แยกหน่อเนาะน่าจะมีหัวแล้วนะคะอยู่ในกระถางหกเนาะ กระถางที่หนึ่งนะคะเรียกทรัพย์นะคะ กระถางที่สองเป็นทวาทศมาศนะคะทวาทศมาศไม้แยกหน่อนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามเป็นสีกาญจนานะคะสีกาญจนานะคะไซส์ประมาณนี้นะคะ สีกาญจนา กระถางที่สี่เป็นงามวงวานนะคะงามวงวานอันนี้ใบใหม่นะคะ ด่างมาแบบนี้แล้วนะคะ กระถางที่สี่นะคะ เซตที่แปดนะคะเซตที่แปด ต่อไปเป็นเซตที่เก้านะคะเซตที่เก้าจะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ นี่นะคะ กระถางนี้อยู่ในกระถางแปดนะคะกระถางแปดเนาะ จะมีสามกระถางนะคะเซตที่ที่เก้ากับที่สิบเนาะ กระถางที่หนึ่งนี้แม่จะเป็น แม่เป็นทาส บางแก้วพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะกระถางที่หนึ่ง นี่นะคะสวยมาก อ่า ก็คือสำหรับ ลุงป้าน้าอาที่เลี้ยงไว้ ดูเล่นเนาะสีเขาจะเป็นสีชมพูสดใสแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะกระถางแปดนะคะ สวยมากนะคะดูแลเพลินตานะคะ เอาวางบนโต๊ะแล้วก็นั่งจิบกาแฟดูนะคะกระถางที่หนึ่งนะคะสวยมาก กระถางที่สอง อยู่ในกระถางห้านะคะเป็น แม่เป็นดิทินี่พ่อเป็นโชคมงคลนะคะจะเป็น ใบกลมนะคะกระดูกขาวนะคะพื้นชมพูนะคะ นี่นะคะเอาไปอัพเป็นกระถางแปดได้แล้วนะคะกระถางนี้เนาะกระถางที่สอง กระถางที่สามแม่จะเป็นทิศบุรพาพ่อเป็นเวทมรกตนะคะจะเป็น ไม้ใบหอกนะคะกัดสีแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบรวมส่งทั้งแบบโอนและแบบปลายทางเหมือนกันนะคะ เซตที่เก้านะคะ สำหรับลุงป้าน้าอาที่ชอบ สายหวานนะคะนี่นะคะ ต่อไปมาเซตสุดท้ายของวันนี้นะคะเซตที่สิบนะคะเซตที่สิบ ตัวนี้จะอยู่ในกระถางหกเนาะแม่เป็นธาตุบางแก้วพ่อเป็นเจ้าปอแก้วเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ สำหรับเลี้ยงไว้ดูเล่น เพลินหูเพลินตานะคะกระถางที่หนึ่ง นี่นะคะ เวลาโดนแดดคือสวยมากนะคะ กระถางที่สองแม่จะเป็นเศรษฐีเงินล้านพ่อเป็นโชคมงคลนะคะ ไม้ใบกลมเหมือนกันนะคะแต่จะเป็นสีแดงกระดูกขาวนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ นี่นะคะ สวยมาก กระถางที่สาม แม่จะเป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะจะเป็นด่างเปรอะมาแบบนี้นะคะสีก็จะเป็นแบบ โทน จะไม่แดงเข้มนะคะนี่ค่ะเวลาโดนแดดเนาะ สีก็จะประมาณนี้เป็นออกชมพูแดงๆนะคะ เซตที่สิบนะคะวันนี้ปูก็มีชุดเซตมาแบ่งปันสิบเซตนะคะ ฝากลุงป้าน้าอากดไลค์คลิปให้ปูด้วยนะคะเพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ เผื่อปูลงคลิปก็จะได้แจ้งเตือนลุงป้าน้าอาให้มาดูเนาะ เผื่อบางคนมาดูทีหลังแล้วแบบ เซตที่ต้องการหมดไปแล้ว สำหรับวันนี้ปูก็ ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ